สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าโอ้ยเมื่อยเหือรัดตับหน่อยพี่น้องหนากะมันเคลือบเคลือบบ่ได้ อ้าว <laughs> บ่ <laughs> เอออาหิไปหิไป <laughs> บ่ได้อันนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง อันมาเก็บผักหวาน ลืมกระดาษซับหนามันมาหนาเจฟ้ามันเกือบเกือบทอดไข่ดาวก็ได้อยู่หาฟอนจ้ะ อันมาแล้วบ่พอหยังเลยพี่น้องจ้าพ้อแต่บักขี้หินนี่ล่ะจ้ะบรรยากาศรอบๆเจฟ้าเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่คะพี่น้องจ้าผักหวานต้นหนึ่งกับบ่มีก็เลยสิได้แต่รีวิวให้เบิ่งแหละพี่น้องจ้าเพราะว่า เพิ่นฟังทางนั้นเจฟ้าลืมทายให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเผาป่านะคะแล้วก็เลยบ่มีแล้วเจฟ้าก็บ่ได้ขึ้นไปเทิงภูอีหลีเพราะว่า อ่านย่านลงน้ำนะคะเพราะว่ามานำกันกับเอื้อยสองคนบ่มีผู้ชายมานำก็ย่านแน่น้อยหนึ่งนะคะก็เลยพากันเลาะเลาะริมริมไปนะคะกะมาพ้อโคนบักหินใหญ่ๆแบบนี้กะสิมารีวิวให้นะคะเบิ่งว่าธรรมชาติป่าธรรมชาติของเฮาเป็นจังใดนะคะเนาะพี่น้องเนาะค่ะโอ้โห ดีใจปานว่าพ้ออีหยังพี่น้องจ้าเจฟ้ามานะคะพ้อต้นหนึ่งเก็บเอาก็ได้อค่ะเด้อพอได้เป็นขวัญถุงเพนี่ค่ะคือผักหวานป่าเด้อพี่น้องได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้าเนาะค่ะเนาะเห็นนะคะเพื่อนๆเพิ่นไปเก็บอยู่ภูเขาคือสะอ่อนเจฟ้ากับมาก็ได้แล้วเด้อพี่น้องได้ยอดหนึงจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยนะคะ นี่ค่ะ เจฟ้าก็หาเก็บผักบอกผักหวานแบบนี้ละจ้ะตามปูตามปลานะคะพ้อต้นหนึงแล้วเฮาก็สิพ้อไปเรื่อยๆได้บัดที่นี้เนาะเจเตียนเนาะแม่นบ่นี่เด้ นี่เด้นี่เด้เจเตียนจ้าโอ้โหก็นี่ไง นี่นี่ก็อีหลีนี่แหละนี่
เก็บไป
เก็บไปเก็บไปโอ้ยพอแล้วมาเด้อขวัญเอ้ย
ใจเย็นๆ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพ้อป่าผักหวานแล้วบัดที่นี่พ้อป่าผักหวานแล้ว โอ้ย เมื่อกี้นี่เมื่อยได้พี่น้องเมื่อยนั่ง นะคะกำลังนั่งจมบ่พ้อผักหวานมางวกซ้ายงวกขวาพ้อค่ะพ้อผักหวานจ้ะพี่น้องจ้ะ
นั่งมาก
เออ ดีใจปานว่าได้อีหยังนี่ไงต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เจ๊เตียนจ้า พ้อแล้วพ้อแล้วโอ้โห ย โอ้โหย เบิ่งแน่ นี่ นี่ โอ้ย เอา เดี๋ยวขอเซลฟี่ก่อนเด้อ ต้นนี้มันงาม มันยาวงามนะคะ ขอเซลฟี่ก่อน พี่น้องคะ โอ้ย หายเมื่อยละพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้ากับมาพ้ออีกแล้วค่ะ เจ๊ฟ้ากับมาพ้ออีกแล้วค่ะ อันผู้ค่ะ ผู้พานำทางมากำลังอันเบิ่งดวงอยู่ค่ะ
บ่แม่นเขาห้องสอบ
เออ กำลังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ เพิ่นกำลังเรียนหนังสือ เพิ่นก็ให้เจ๊ฟ้าเก็บผักหวาน นี่ค่ะ ภูเขานะคะ นี่บ่แม่นบ้านเจ๊ฟ้าเด้อจ้าเด้อ เจ๊ฟ้าก็เก็บก่อนเด้อค่ะเด้อ เก็บก่อนจ้า โอ้ย มีแฮงเด้ มีแฮงเด้กว่าจะได้คลิปนี้นะคะ ฝันมานานแล้วนะคะ อยากจะมาบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยากจะมาบนภูเขาแบบนี้นะคะ พี่น้องขา ก็เจ๊ฟ้าก็จะเก็บให้ดูนะคะเนาะ
โอ้ย สิเก็บแล้วไว้ง่าย
เพื่อสิได้บ่แม่นของง่ายเด้อค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องจ้า เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนจ้าพี่น้อง อยู่เมืองนอกเพิ่นได้กระเทียม อยู่เมืองไทยเฮาก็เก็บผักหวานนะคะ ยอดกระเทียมป่าเนี่ย กระเทียม มันเป็นผักกระเทียมป่า เพิ่นเก็บกระเทียมอยู่เมืองนอก เฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็เก็บผักหวาน เพราะว่าฤดูผักหวานจ้ะ แต่หลายหม่องก็เห็ดออกเนาะ แต่ว่าแถวหม่องเจ๊ฟ้าอยู่ บ้านเจ๊ฟ้านี่ ยังบ่มีเห็ดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องคะ เจ๊ฟ้าก็เก็บได้เท่านี้แหละ นี่ค่ะ เก็บแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ยอดบ่หลาย <laughs> มียอดเดียวค่ะ ต้นนี้มียอดเดียว อันนี้ก็พันแตกไว้ ผู้อื่นมาเก็บต่อซะค่ะ ไว้เพิ่นซะ กะนี่แหละค่ะ มองผักหวานแล้วค่ะ มาเจอแล้วค่ะ มาเจอผักหวานแล้วค่ะ มาเรื่อยๆ พี่น้อง อุ้ย แบบเพิ่นตกใจเลยเด้ อุ้ย ป๊าดที่โถ พี่น้อง ป๊าดที่เสียงข่อยก้องภูเลยจ้ะ ผักหวานจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย สะอ่อนเด้ ป๊าด ยอดงามงามพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ ได้อีกแล้วจ้า โอ้ย สะอ่อนเด้พี่น้องจ้า อ้าย สะอ่อนเด้อจ้า ภูเขานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ ภูเขานะคะ นี่ภูเขานะคะ เสียงนะคะ จักจั่น เสียงมีบ่ทุกเสียงค่ะพี่น้อง ภูเขาค่ะ พี่น้องจ้า พ้ออีกแล้วจ้า พี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้องผักหวานไฟไหม้จ้ะเพิ่น นี่เนาะค่ะเนาะเป็นป่าไฟไหม้ภูเขาได้จ้ะอันนี้เจ๊ฟ้าบ่ได้ใส่ถุงมือจ้อย บ่ได้ใส่ถุงมือมาพี่น้องเป็นคุณนาย ใส่ถุงมือบ่ค่อยได้จะเป็นจังไดบ่มักใส่ถุงมือปานใด ยอดอ่อนอ่อนพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะภูเขาค่ะ หาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องมาพอต้นนี้กับบ่มียอดแต่ว่าอยากอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่า โอ้ยยางมาเพื่อสิพอต้นผักหวานแต่ละนี่ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ยนะคะเหือไหลไข่ย่อยนะคะพี่น้องจ๋าย่อยเบิดทุกอย่างพุ่นละ <laughs> นะคะอัปเดตจ้ะพี่น้องพี่น้องคะ เบิ่งเนี่ยค่ะปลา มาหาเก็บผักหวานพี่น้องเอ้ยคือผู้นี่เฮาต้องขึ้นไป แบบว่าขึ้นไปท่องๆผู้แต่เจฝ่ายางบ่ไหวค่ะเจฝ่าก็เลยมายางออกกำลังกายเลาะริมๆมันนะคะแต่ก็ได้เพราะอายุซ้ำนี่แหละผักหวานก็ได้ <laughs> นี่ คือมีกินอยู่บ้านก็ได้นะคะพี่น้องแต่ว่าอยากมาเก็บซื่อๆนะคะแต่อยากมาเก็บนะคะเนาะมาเอาวิวทิวทัศน์บรรยากาศบ้านเจฟ้าให้ครับเพื่อนๆพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะ ไปเลาะ <laughs> ได้ผักหวานจ้ะพี่น้อง บัดที่นี่หิวข่าว หิวข่าวผู้นำพาทางบอกว่า หิวข่าวแห้ง บ่ไปบ่เมื่อกินข้าวบ่ได้เด้สิเป็นโรคสมอยก่อน
นักหวานสิขึ้น
<laughs> ไปสัน ถือว่ามาย่างช่วยชม มาย่างชมวิว
นู่น
นะคะเพราะว่าอันเมื่อวานนี่นะอันป้าเพิ่นมาเก็บแล้วแถวนี้นะเจ๊ฟ้าบ่ได้มาน้ำเพิ่นเพิ่นมาเก็บแล้วเพิ่นว่ามันบ่มีต้องไปอีกจ่ายหนึงต้องไปอีกหม่องหนึงนะคะ
บอกก็แม่นเฮาไปตัวผู้ตะเที่ยเขาก็เห็นแหละเนาะ
เลย
เขาก็เลี้ยวเบิ่ง
ไปกินข้าวก่อนจะเริ่มต้นใหม่ไป
โอ้ย
พี่น้องจ้า
ตอนนี้เป็นนอนเนาะ
<laughs> พี่น้อง หนาเจฟ้ามันมันพี่น้องจ้ากล้องสองเครื่องบ่คือกันเด้นะคะถ่ายคลิปก็ได้เนาะ มารอบนี้รีบหาย <laughs> ปากบ่แดง <laughs> ปากบ่แดงแต่คนนั้นยังปากแดงเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เว้านะแต่ว่าเจฟ้าเว้านะมันก็เลยเหียไปนั่นฮะ
ว่ามันรุด
แม่รีบมันหลุด
บ่แม่นตัวเลียศพ
<laughs> อ่ะพี่น้องนี่แหละค่ะพามาเบิงบรรยากาศที่เจฟ้ามาเก็บผักหวานเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ใจก็อยากขึ้นไปพุ่งผู้พุ่นแหละนะคะแต่ แห้งบ่มีพี่น้อง กำลังแห้งเฮามันบ่มีก็เอาซ้ำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปาย FC เจ้ฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวม่วนเว้าเท่าใดแฮงม่วนไปมื้อหน้าจ้ะพี่น้องค่ะนะคะเนาะเว้าเบิดมื้อเบิดเว็นก็เว้าได้จ้ะ ลอดบัวน้ำมักจับเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ คือมาภูเขาแท้จริงเด้อค่ะพี่น้องจ้ะ ให้เบิ่งเลยนะคะ ว่าบรรยากาศที่เจ้ฟ้ามาเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ สมัยฉันเป็นวัยรุ่น ฉันก็มาเหมือนกัน นี่ แต่ว่าตอนนี้รุ่นไหน รุ่น 4 บวก <laughs> รุ่นกำลังคึกนะคะ รุ่นกำลังขี้ขลาด <laughs> คึกขี้ขลาดเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกคู่ทุกคนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน เข้ามาเบิ่งคลิปโฆษณาก็อย่ากดข้ามนะคะเด้อ สงสารเมตตาผู้หญิงตัวน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ กว่าจะได้คลิป กว่าจะได้บรรยากาศให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกัน บ่แม่นของง่ายเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ